สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ วันนี้มีข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือว่าข่าวกกต.มาเล่าให้ฟังครับ เป็นข่าวที่ เพจของสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับเขาได้ขึ้นข่าวเลขที่ 4/2564 ลงวันที่ 14 มกราคม 2564 มีรายละเอียด เกี่ยวกับแผนการจัดการเลือกตั้งและกำหนด ให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี ดังต่อไปนี้นะครับ ตามที่สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรี ได้แจ้งต่อสำนักงานคณะกรรมการเลือกตั้งว่า คณะรัฐมนตรีได้ประชุมปรึกษาเมื่อวันที่ 12 มกราคม 2564 ลงมติให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาและนายกเทศมนตรีนั้น วันนี้ คณะ กรรมการการเลือกตั้ง ได้พิจารณา ร่างแผนการจัดการเลือกตั้งและประกาศกำหนด ให้ มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีตามที่สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งเสนอแล้วมีมติเห็นชอบในหลักการตามร่างแผนการจัดเลือกตั้ง ซึ่งตามแผนการจัดเลือกตั้งดังกล่าวมีสาระดังต่อไปนี้ 1. วันที่คณะกรรมการเลือกตั้งประกาศ กำหนดให้มีการเลือกตั้ง คณะกรรมการเลือกตั้งจะออกประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันที่ 1ในวันจันทร์ที่ 1 กุมภาพันธ์ 2564 2. วันที่ผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาล ประกาศให้มีการเลือกตั้งและวันรับสมัครเลือกตั้ง เมื่อคณะกรรมการการเลือกตั้งได้ประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีแล้วผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลโดยความเห็นชอบของผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำจังหวัดจะออกประกาศผู้อำนวยการการเลือกตั้งประจำเทศบาลให้มีการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรีในวันอาทิตย์ที่ 28 มีนาคม 2564 และวันรับสมัครเลือกตั้งระหว่างวันที่ 8 ถึง 12 กุมภาพันธ์ 2564 เพื่อให้เป็นไปตามแผนการจัดการเลือกตั้งสมาชิกสภาเทศบาลและนายกเทศมนตรี นะครับทั้งหมดก็เป็นข่าวสำนักงานกกต.นะครับที่โพสต์ทาง เพจสำนักงานกกต.นะครับสอบถามเพิ่มเติมได้ที่หมายเลขสายด่วน 1444 ครับ รายละเอียดวันนี้นะครับก็คือ สำนักเลขาธิการ นายกรัฐมนตรีนะครับ สำนักงานเลขาธิการคณะรัฐมนตรีได้แจ้งมายังกกต.ว่า คณะรัฐมนตรีได้มีมติให้มีการเลือกตั้งสภา เทศบาลและนายกเทศมนตรีแล้ว แล้วก็ สำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งก็ได้ จัดทำแผน ร่างแผนการจัดการเลือกตั้งและคณะกรรมการ การเลือกตั้งก็ได้เห็นชอบ ร่าง แผน ตามที่เสนอนะครับมีรายละเอียดก็คือ วันที่1กุมภาจะเป็นวันประกาศกำหนดให้มีการเลือกตั้งนะครับ1กุมภาครับเป็นวันประกาศเลือกตั้งนะครับ วันลงคะแนนกา เลือกตั้งสท.และนายกเทศมนตรีก็วันที่28มีนา64วันรับสมัครครับ ผู้ประสงค์จะลงสมัครสท.ผู้ประสงค์จะลงสมัครนายกเทศมนตรีครับก็ลงสมัครได้ ระหว่างวันที่8ถึง12กุมภาพันธ์2564ครับ แล้วก็ จาก ร่างแผนการ ประกาศ การเลือกตั้งครั้งนี้นะครับวันที่1กุมภาพันธ์จะเป็นวันที่กกต.ประกาศกำหนดเลือกตั้งวันที่1กุมภาพันธ์นั้นก็จะเป็นวันที่สมาชิกสภาเทศบาลหรือว่าสท.และนายกเทศมนตรีหมดวาระลงนะครับ1กุมภาพันธ์ครับจะเป็นวันหมดวาระนะครับทั้งหมดก็เป็นข้อมูลข่าวสารอัปเดตล่าสุดจาก ข่าวสำนักงานคณะกรรมการการเลือกตั้งครับ สวัสดีครับ